ใส่มาคนละ50 บาท แต่รถยนต์นั่นเนี่ยให้เขาบอกว่า200 อ่างขาง ไม่ได้มาเป็นปีแล้ว มาทุกปีทุกปีเลย วิวสวยอากาศเย็น วิวสวยอากาศเย็นมากๆเลยทุกคน รีวิวทางขึ้นดอยอ่างขางนะครับจากไร่ส้ม ชมัยพรหรือเปล่าจำชื่อไม่ได้ เป็นเขตอุทยานนะฮะเนี่ยเริ่มเข้าแล้ว อุทยานพ่อหกหก ระวังเบรกไหม ใครจะมาก็เตรียมตัวเตรียมรถดีๆนะจ๊ะ เพราะทางมันชันมากเดี๋ยวก็ดูรู้เอง แต่ผมจะไม่ตัดเลยเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะรีวิวเลยยาวๆเลย เพราะว่าเตรียมแบตกับเตรียมเมมไมค์ไว้เพื่อรีวิวทางขึ้น โดยเฉพาะเลยนะจ๊ะ รถต้องเช็คให้ดีนะฮะโดยเฉพาะระบบช่วงล่างแต่อะไรตั้งแต่ยางเลย ยางเบรก ระบบลูกปืนล้อระบบส่งกำลังของรถนะเนี่ยอันตรายทางลาดชันผู้ไม่ขับขี่ไม่ชำนาญระวังระวังจ้ะ ระบบเบรกระบบ คลัตช์เพลาส่งกำลังโซ่สเตอร์นะ เครื่องยนต์ก็โดยรวมว่ารถก็ต้องดีครับ รถต้องดีก่อนแล้วก็คนก็ต้องชำนาญมีทักษะในการขับขึ้นเขาด้วยเดี๋ยวผมจะไปช้าๆดีกว่าเนาะ เพราะวิวแบบอยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้เลย วิวมันสวยมากเลยทุกคน ไม่รู้เสียงไมค์จะดีหรือเปล่าครับเพราะว่าเป็น ทดลองใช้หลายรอบหลายไมค์แล้วมันไม่ค่อยดีเลย นี่ วิวสวยมากเขาเรียกว่าบ้านนอแลหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ นี่เดี๋ยวจะวกขึ้นเนี่ยเห็นไหมทางขึ้นนี่เลยฮะทางบนเนี่ย สุดจัดสุดจัด นี่ นี่วกขึ้นนี่ครับ ส่งสัญญาณแตรไว้ก่อนเผื่อคนที่เขาจะเลยมาหาเรา นี่เบรกไหมเลยคลุ้งเลยกลิ่นเบรกไหมคลุ้งเลย นี่ก็ระวังกันนะจ๊ะ เปิด หน้ากากหน่อยเปิดชิวหน่อยให้รับลมหน่อย ว้าวเย็นมากเลย ขึ้นมาจุดนี้เย็นมากเลยครับผม ว้าวว้าวว้าว เขาทำราวกันตกใหม่นะ เมื่อก่อนมานี่ราวนี่จะเป็นรอยหมดเลย เขาให้ใช้สัญญาณแตรได้นะ เพราะว่ามันโค้งมันพับเยอะมาก เมื่อกี้เจอแก๊งสว ออนทัวร์ก็เขาบอกว่าทางชันมากเลยไอ้หนู <laughs> ผมได้แต่หัวเราะแล้วก็ยิ้มยิ้มเพราะว่า ผมรู้ดีผมมาบ่อย ใครไม่เคยมาก็จะแบบ โอ้ว้าว ผมมากี่ครั้งก็ยังว้าวอยู่ ความลาดชันสูงครับทางโค้งขวาความลาดชันสูงตรงนี้หลุดกันบ่อย ก็เลยเอาครีบคอสลอคอนกรีตมาใส่ นี่ให้ดูครับให้ดู มันแบบม้วนเลื้อยมาเลยนะ เบรกไหม้นี่คือกลิ่นเบรกไหม้นี่คือประมาณว่าตลอดทางนะฮะเส้นนี้ นะถ้าจะให้ดีก็โตโยเนาะ โตโยนี่ขึ้นเขาเนี่ย โอเคเลย สังเกตรถทางนี้จะใช้โตโยนะเชียงรายเชียงใหม่เพราะว่ามันเขาเยอะ ยี่ห้ออื่นก็มีนะแต่ไม่เยอะเท่าที่เห็นเนาะ ถ้าเป็น 4 wheel ด้วย เป็นโตโย 4 wheel ครับผม ขึ้นเขาดี ยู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 โอ้เย็นนะ สาดแตรไปก่อนครับพี่น้อง สาดแตรไป กลัวคนที่เบรกแตกอะ ขาขึ้นนี่กลัวเบรกพวกที่เบรกแตกแล้วหลุดลงมา อันตรายมาก กินเบรกคลุ้งเลยโอ้ซากุระ เห็นไหมฮะ พญาเสือโคร่งนั่นเองเริ่มบานแล้ว อาทิตย์หน้านะอย่าบานเยอะกว่านี้เนาะ เปิดคันเร่งแล้วก็อัดเข้าไปค่อยๆอัดเข้าไป ไม่ต้องรีบ เย็นเย็นเย็น นี่ก็จะเข้าสู่เขตชายแดนนะฮะ มันจะเลาะตะเข็บชายแดนเลยถนนเส้นอ่างขางบ้านอรุโณทัยวะเนี่ย เลาะตะเข็บชายแดนไทยพม่าครับผม เผื่อใครยังไม่ทราบนะจ๊ะนี่รถ แบบช่วงนี้ เบรกจะไหม้กัน มันลงเขายาวครับ โอ้เวอร์ซีด เมื่อก่อนผมเอาเวอร์ซีดขึ้นนะครั้งแรกอะออกอ่างขางไอ้ยักษ์เขียว มันโคตรมันตอนนั้นขึ้นทางอรุโณทัยอะ สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับทุกคน เดินทางปลอดภัยครับนี่เมื่อกี้ก็เจอแก๊งมาเลยครับเป็น อะไรนะ X-Max เป็นชาวมาเลขับมาครับโอ้หูอื้อแล้วเนี่ยมาถึงนี่หูลั่นตุ๊บเลย ว้าเย็น ถอดเสื้อกาดออกแล้ว เย็นเลยฮะตอนนี้ เราเหยียบเมฆแล้วทุกคน เอ๊ะความลาดชันนี่ 8% นะให้สัญญาณแตรเขาบอกนะลาดชัน 8% เนี่ยสาดไปเลยครับว่าคนมาแถวนี้มันมาล็อตเดียวกันนะ เกียร์หนึ่งเลยจ้าเปิดคันเร่งแตะเบรกช่วย เปิดคันเร่งไปแล้วแตะเบรกช่วยเป็นแท็กติกส่วนตัวผม ในการขับขึ้นเขาพับๆแบบนี้ นี่เปิดคันเร่งไปครับไม่ต้องกลัวเปิดคันเร่งแตะเบรกช่วยขึ้นเขา นี่ใช้โหมด road นะโหมดธรรมดาไม่ได้ใน dynamic เพราะว่าถ้าใช้โหมด dynamic มันจะเปิดคันเร่งแบบหน้ายกเกินนะครับคนซ้อนอาจจะมีเหวอ แต่ถ้าเราขับคนเดียวเนี่ย ก็ใช้ dynamic ครับมันดีแต่นี่ใช้โหมด road ครับนิ่มๆครับ นี่เราเปิดแต่สาดแต่ให้เขารู้นะเพราะว่ามันตีคู่กันมาเลยใช่ไหมเนี่ยจุดนั้นเนี่ย ตีคู่กันมา เขาจะได้ยินครับ แนะนำคนที่เอารถยนต์มาเนาะรถเก๋งรถยนต์ เปิดกระจกขับครับแง้มแง้มหน่อยก็ดีเพราะว่าจะได้ยินเสียงแตรของรถที่สวนทางมาเนาะ ทางแยกข้างหน้าครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปเชียงดาวครับ เอาเลี้ยวขวาครับงานนี้ครับเลี้ยวขวาจะไปอ่างขางครับผม เส้นนี้จะไปเชียงดาวนะเลาะตะเข็บชายแดนไป นี่เป็นจุดตรวจของทหารนะ เพราะว่าซ้ายมือนี่จะเป็นพม่าแล้วนะ <laughs> เขตพม่าแล้ว นี่ ขวามือเราก็จะเป็นไทยครับฝั่งไทยนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นพม่านะไปอีกไม่กี่กิโลก็จะเป็นพม่าแล้ว เดี๋ยวเราจะไปจุด บ้านอะไรนะนอแลหรือเปล่า ที่จะมีด่านทหารเอ้ย ฐานทหารพม่าตั้งประจันหน้ากับฐานทหารไทยอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับเดี๋ยวจุดแรกขวามือจะเป็นจุดชมวิวม่อนสนนะ ม่อนสนที่เป็นจุดกลางเต็นท์ ไฮไลท์พิเศษของอ่างขางเลย เพราะทีแรกว่าจะมาเมื่อวานครับจะมากางเต็นท์เนาะแต่พอดี ไม่ว่างครับงานข้าวเยอะมากเลยที่ร้าน ก็เลยไม่ได้มาเช้านี้แทนนะครับนี่ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์นะครับ โอ้รถเยอะมาก เมื่อก่อนมานี่ไม่มีเลยนะช่วงโควิดโอ้โหปิดแบบเป็นล้างเลยอะอุ้ยหมอกไหลพับโอ้หมอกไหลทุกคนหมอกไหล หมอกไหลข้างบนนู่น
อร่อยอยู่ ขึ้นได้แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอ้ย Let's go.
100 บาท
100 บาท
นี่เส้นเหรอ
แค่สแกนได้ก็เจ้า
สแกนไปได้ครับจ่ายเงินสดครับ
เอาล่ะ นี่ก็
ได้แล้วครับผม คนละ50 บาทครับ พร้อมรถ1 คัน นี่คือซากุระเหรอ สวยงาม โอ้งามแท้ สวยงามตามท้องเรื่อง ตามท้องเรื่อง อากาศเย็น อากาศเย็นสบายนี่เดี๋ยวเราไปต่อครับขึ้นดอยไป ไม่รู้เป็นไรก็ไปต่อ แอลสวน80 ปีก็ดอย คนเยอะพอสมควรครับวันนี้ ก็ล้นมาฮะ สวน80 ปี สวน80 ปีครับผม เอามาแอลครั้งแรกในชีวิตเลยครับเตี๋ยจะมาแอลสวน80 ปี ดอยอ่างขาง
น่ารักอ่ะ
จริงเหรอ จริงเหรอ เดี๋ยวไปดูดินี่สวยงามตามท้องเรือครับเอานางแบบมา เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้นะใจเย็น ห้ามหายใจ เอาหายไปแล้วนางแบบ นางแบบหายครับ นางแบบเราหายไปไหนก็ไม่รู้ สวน80 ปีอ่างขาง กุหลาบ กุหลาบ
อ๋อนั่นเป็นต้นดอกอย่างไรเจ้า
อ๋อแมกโนเลีย แมกโนเลีย แมกโนเลีย ชื่อ แมกโนเลีย ต้นแมกโนเลีย ตรงนี้จะเป็น สวน ซากุระ ยังไม่ค่อยบานครับ ถ้าใครขึ้นมาก็ขับมาเรื่อยๆครับจากทางเข้า ศูนย์เกษตรอ่างขางนะคนละ50 บาท ซากุระ ซากุระ ที่เขาทาขาวๆนี่กันแมลงหรือเปล่า น่าจะกันแมลงเนาะ
งาม
งาม
จ้วยจ้วย
แต่สวยไม่เท่าคุณหรอกครับ <laughs> กูจะอ้วก ดอกมันเหี่ยวโอ้มันจะบานแค่นี้เหรอ อ๋อ
นี่คือซากุระ
นั่นแสดงว่า ที่หน้าก็คงจะบอกไม่มีก็คิดว่า ก็คงจะเฮ้ยนกคิดมากินด้วย นกกรงหัวจุกมันมากินด้วยนะ แนะนำถ้าใครมาก็มาจอดข้างบนนี่เลยก็ได้หน้าหอประชุม ศูนย์เกษตรอ่างขาง เพราะข้างล่างมันที่จอดไม่ค่อยมีครับแล้วก็ต้องเดินขึ้นเขาด้วยขึ้นดอยด้วย นี่เรามาจอดข้างบนเราเดินลงเดินอ้อมขึ้น อากาศเย็นสบาย เย็นสบายเย็นสบายจริงๆซากุระ ทุกคนวันนี้มาเป็นทริปชมซากุระที่อ่างขางแบบ เน้นๆเลย เอาให้อิ่มกันไปเลยนี่แปลงล้างขวด นี่แปลงล้างขวดหรือว่าสนอะไรนะ เป็นตระกูลสนหน้าบ้านผมมีเมื่อก่อน นี่ไงเมื่อกี้เราอยู่ สวน80 ปีครับข้างล่างนี่ติดกัน เฮ้ยคุณต้องชอบตรงนี้แน่นอนมั้ย ฟิลประมาณหนังญี่ปุ่นเลยนะเนี่ยที่เขาพานมาว่ะ โอเค ตรงจุดนี้ แล้วมาได้รูปกันอีก จุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะลงไปซื้อ ต้นไม้ไปปลูกกัน
นะ
ณจุดนี้ ว้าวถ่ายรูปปะ เรามาเที่ยวปีละครั้งโอเค ปีนึงมาครั้งก็ดี ถึงญี่ปุ่นก็ได้นะ ขับรถ2-3 ชั่วโมงก็มาถึงแล้ว อ่างขางเชียงใหม่ สวยมากเลย ซากุระ ซากุระบานที่อ่างขาง วันนี้เป็นทริปซากุระแบบจุกๆเลย สวยมากเลย